มามาลามามาลามา มามาลามาลามา มามาลามาลามาลา มามาลามา สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ Pet Lover by jerhigh ค่ะ วันนี้นะคะจันจิพาคุณผู้ชมมาที่นี่เลยนะคะ ร้านกาแฟขี้ชะมดหรือว่า BlueGold Coffee นั่นเองค่ะ ซึ่งที่ร้านนี้นะคะไม่ได้มีดีแค่กาแฟขี้ชะมดเท่านั้น ไม่ได้มาจิบกาแฟเท่านั้นนะคะ ที่นี่นะคะยังมีนะคะสัตว์อีกมากมายนะคะแบบ Mini Zoo อยู่ที่นี่ด้วยค่ะ เดี๋ยวจันจินัดคุณเฟรมเจ้าของร้านเอาไว้แล้ว เดี๋ยวเราไปคุยกับเขากันเลยดีกว่าค่ะ และตอนนี้นะคะจันจิก็อยู่กับคุณเฟรมนะคะ เจ้าของร้านกาแฟขี้ชะมดนะคะ BlueGold Coffee ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เป็นครั้งแรกจริง ๆนะคะ ที่จันจิจะได้ดื่มกาแฟขี้ชะมดแบบนี้นะคะอ่ะก่อนที่จะสัมภาษณ์กันสอนจิดื่มหน่อยได้ไหมคะว่าต้องเริ่มยังไงบ้างอ่ะ
ก็
มาเป็นเซตอย่างนี้เลยใช่ไหมคะ
อันดับแรกต้องดื่มด้วยชาก่อน
ดื่มชาก่อน
ล้างปาก เพื่อเราแบบทานอย่างอื่นอะไรมามันจะกลบรสชาติกาแฟครับต้องจิบชาล้างปากเบาๆก่อน
ค่ะ นี่คือชาชาจีนชาชาจีนใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อือฮึ ให้หมดแก้ว
ใช่ครับ
เอาหมดแก้ว
ถ้าเกิดถ้าเกิดว่ายังล้างปากไม่พอก็ต้องไปแปรงฟัน <laughs> เอาเลยนะครับแล้วทีนี้ก็ดื่มได้เลยครับ
เอาขอไปแปรงฟันก่อนแล้วกันนะคะเต็มปากเลยค่ะ
นี่ก็เริ่มดื่มได้เลยครับ
ตลกอะมาค่ะ อันนี้นะคะ
ใช่ครับ
ยังไงเอ่ย
ค่อยๆค่อยๆจิบครับจิบแล้วก็เราแล้วสักพักเราก็กลืนน้ำลายตามมันจะแบบมี after taste หวานติดคอครับเป็นเอกลักษณ์ของกาแฟขี้ชะมด สักพักเราก็ลองกลืนน้ำลายตามมันจะมี after taste ที่แบบหวานติดคอ ถ้ายังไม่หวานเดี๋ยวเอาไปใส่น้ำตาลเลย
ความรู้สึกก็คือมันจะหอมค่ะ รู้สึกว่ามันแบบทานง่ายแล้วก็หอมด้วย จุดเริ่มต้นของการทำกาแฟขี้ชะมดเนี่ย เริ่มได้ยังไงคะ
ก็เริ่มต้นตอนตอนตอนเด็กเลยคืออยากจะช่วยที่บ้านเอ่อหาธุรกิจอะไรสักอย่างมาช่วยที่บ้านทีนี้ก็เลยหาว่าเออเราจะมาทำอะไรธุรกิจอะไรที่จะช่วยได้
ค่ะ
ก็เลยหาสิ่งที่ยังว่างอยู่ในตลาดมีอะไรบ้างก็ไปเจอกาแฟขี้ชะมดนี่แหละ
เออใช่เพราะว่า
ว่าคน research กันแบบโอ้ยอยากจะกินนะต้องนำเข้าต้องรอนานเราก็เลยเกิดไอเดียว่าทำไมไม่ทำให้
ค่ะอ่าใช่
คนไทยกินใช่
ไม่ทำใน ไม่ทำในประเทศไทยเลย
ไม่ต้องรอสั่งนานอะไรแบบนี้ก็เลยหาข้อมูลต่อไปอีกว่าตัวชะมดไรหน้าตาเป็นยังไง
อือฮึแล้วร้านคาเฟ่นี่มันเกิดหลังจากนั้นกี่ปีคะ
ครับ ร้านคาเฟ่ก็เกิดมาหลังจาก เริ่มเรียนเรียนจบครับตอนแรกเปิดที่อีสต์วิลล์ก่อนแล้วทีนี้เราก็ย้ายมาอยู่ตรงนี้แทนเพราะว่ามีพื้นที่เยอะขึ้นมีที่จอดรถ
ค่ะ สุนัขสัตว์เลี้ยงของเรามาที่นี่พามาได้ไหมคะ
พามาได้ครับเราจะมีโซนสำหรับสัตว์ข้างนอกต่างหากให้เจ้าของนั่งกับสัตว์อะไรแบบนี้อยู่นะครับ
อ๋อ อ่าใช่โซนข้างนอกที่จะมันจะสามารถแบบสัตว์สามารถขับถ่ายได้อะไรอย่างนี้จะไม่ได้รบกวนในร้านคือต้องจำกัดไซส์ของสัตว์ไหมคะว่าแบบ
ครับ ได้ครับใช่ ไม่ครับเอาช้างมาก็ได้ครับไว้หลังร้านเลยถ้าเอามาได้ผมจะยินดีมาก
คุณเฟรมเป็นคนตลกมากจริงๆเลยนะคะ
ครับ
เดี๋ยวเราจะไปชมสัตว์ที่คุณเฟรมบอกว่านำมาจากไร่มาไว้ที่นี่นะคะ แต่ช่วงนี้นะคะเราไปดูภาพบรรยากาศนะคะ การมอบอาหารนะคะ กับโครงการหมอหมาใจหล่อส่งต่อความรักให้หมาจรซีซั่นสามนะคะ กับหมอน้ำนะคะ ที่จังหวัดชลบุรีค่ะ
สวัสดีค่ะ น้ำนะคะ นางสาวสุวารีวัสเบียน ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ชั้นปีที่ สี่ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออก และเป็นผู้เข้าร่วมโครงการหมอหมาใจหล่อส่งต่อความรักให้หมาจรซีซั่นสามค่ะ วันนี้นะคะ น้ำก็ได้เปลี่ยนแปลงโหวตของทุกคนให้มาเป็นอาหารของสุนัขจร มาบริจาคที่มูลนิธิสงวนชาติสรไกรอำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีค่ะ เหตุผลนะคะที่น้ำเลือกมาบริจาคที่นี่เพราะทางมูลนิธินี้ได้ติดต่อกับทางมหาลัยอยู่ค่ะ และจุดประสงค์ของมูลนิธินี้ตรงกับจุดประสงค์ของน้ำเองนั่นก็คือช่วยเหลือสังคมเหมือนกับที่น้ำเคยบอกไว้ว่าหน้าที่ของมนุษย์คือการช่วยเหลือสังคมค่ะ
สำหรับมูลนิธิสงวนชาติสรไกรนะครับ ปัจจุบันเนี่ยเรารับสุนัขจรจัดจากเมืองพัทยาแล้วก็เทศบาลตำบลโป่งนะครับ ปัจจุบันนี้มีสุนัขจรจัดอยู่ประมาณ ห้าร้อยยี่สิบ ตัวครับ วัตถุประสงค์หลักของการจัดตั้งมูลนิธิสงวนชาติสรไกรนะครับ สืบเนื่องมาจากท่านประธานมูลนิธิคุณสุรพลสงวนชาติสรไกรเนี่ย ได้เข้ามาทำธุรกิจในเมืองพัทยาเมื่อ ยี่สิบ กว่าปีที่แล้วนะครับ แล้วด้วยด้วยความที่ท่านเป็นคนรักสัตว์นะครับ ต้องการดูแลสุนัขจรจัดหรือแมวจรจัดที่อยู่ในพื้นที่พัทยาเนี่ยนะครับ ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
สำหรับมูลค่าอาหารน้องหมาเจอไฮที่มาร่วมมอบในครั้งนี้ นอกจากจะมาจากยอดโหวตของหมอน้ำแล้ว ยังได้รับเพิ่มปริมาณจากยอดของการจำหน่ายเจอไฮจากร้าน Dog Enjoy ที่จังหวัดชลบุรีอีกด้วยครับ
พี่หนูรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ทางเชอไฮให้เกียรติกับทางร้านเพชช็อปในการมาโครงการนี้ทำให้มีส่วนสนับสนุนทำให้น้องหมามี อาหารมีการช่วยเหลือจากสังคมของเรานะคะ อยากจะฝากถึงคนที่เลี้ยงสุนัขนะคะ การที่จะเลี้ยงสุนัขแต่ละตัว หรือแมวแต่ละตัวขอให้คิดให้ดีก่อนว่าเราเลี้ยงไหว เราดูแลเขาได้ ไม่ใช่ว่าเลี้ยงเขาแล้ววันหนึ่งเอาเขาไปปล่อย เราช่วยกันทำสังคมให้ดีขึ้นนะคะ ช่วยกันดูแลสัตว์เลี้ยงของเราค่ะ
ในนามของมูลนิธิแล้วก็รวมทั้งท่านประธานมูลนิธิเนี่ยขอขอบคุณทุกทุกทีมที่เข้ามาช่วยสนับสนุนในวันนี้นะครับ น้องๆจากสถาบันเทคโนโลยีราชมงคลภาคตะวันออกนะครับ บริษัทเจอไฮ นะครับ ร้าน Dog Dog and Joy นะครับที่เข้ามาร่วมทำให้กิจกรรมหรือโครงการครั้งนี้สำเร็จไปได้ด้วยดีขอบคุณเป็นอย่างยิ่งครับขอบพระคุณมาก
น้ำขอขอบคุณโครงการนี้มากๆเลยนะคะ ที่ทำให้น้องหมาได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น และก็อิ่มท้องค่ะ น้ำอยากให้โครงการหมอหมาใจหล่อส่งต่อความรักให้หมาจร มีไปอีกหลายๆซีซั่นเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ก่อนที่จะไปชมสัตว์ข้างในนะคะ แนะนำคนที่จะพานำเที่ยวอีก สอง ตัวดีกว่าค่ะ
ครับ
มีรถบัสกับรถถังนั่นเอง
ตัวนี้รถบัสครับ
อะไรนะคะ
อันนี้รถบัสจะตัวยาวๆหน่อยเหมือนรถับัสนี่รถถัง
รถบ สอ๋อ โอเค เดี๋ยวจะพาสองตัวนี้เข้าไปดูสัตว์ข้างในด้วยค่ะ เนี่ย เนี่ย อะไรเนี่ย เนี่ย เนี่ย อะไรเนี่ย เอ๊ะ มีอะไรอยู่บนหัว มีอะไรอยู่บนหัวจริงๆหรือเปล่าอ่ะ ไม่มีเนาะ โอเค
น่ามี
นี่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 ใครคะตะกี้เราได้เจอกันในร้านแล้วค่ะ ชื่อบูไอ
ใช่ครับ
ตะกี้บูไอบูไอดื้อๆดื้อๆหน่อยกินสตรอเบอรี่อะตอนนี้เขาเชื่องแล้ว นะคะ นี่คือลิงอะไรเอ่ย
ลิง red tail ครับ
Red tail เหรอคะเป็น
ใช่ครับหางแดง
อ๋อ มาจากไหนอะคะ
มาจากแอฟริกาครับ
มาจากแอฟริกาเหรอคะ ก็เป็นไงคะ เขาอายุเท่าไหร่แล้ว
ปีกว่าแล้วครับตัวนี้
ปีกว่าแล้ว
ใช่เป็นตัวเมียด้วย
เป็นตัวเมียด้วย ซึ่งก็จะเป็นเหมือนดาวเด่นของร้านที่เวลาลูกค้ามาก็จะพาเข้าไปข้างในด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับใช่แต่เห็นของกินไม่ได้เลยนะ
โอ้สติ
จะกระโดด
สติแตกไปเลยค่ะ
<laughs> สติแตก
อ่านอกจากลิงแล้วนะคะ ยังมีสัตว์อื่นๆด้วยนะคะ อย่างที่เห็นนะคะ Caracal Cat นี่เป็นสัตว์โปรดของจิเลยค่ะ ใช่ไหมคะ มีกี่ตัวคะที่นี่
ใช่ครับ มีสองตัวครับคาราเคิล
ซึ่งที่ไร่ก็มีอยู่ที่ไร่ด้วยเหรอคะ
ใช่ครับอยู่ไร่ก็จะมี serval อีกสองตัว
Serval Serval สองตัว
ใช่ครับ serval เด็กก็มีอีกสองตัวอยู่ด้านหลังอยู่ด้านหลังอยู่บางๆใช่ครับ
ค่ะอ่าแล้วก็จะมีแรคคูนด้วย นี่คือแรคคูนอะไรคะ
ก็ raccoon silver ครับ
อันนี้สามารถปล่อยไข่ออกมาได้ไหมคะ หรือว่า
นี่ปล่อยได้ตัวนี้อุ้มเล่นได้เลยตัวนี้
ปล่อยได้ใช่ไหมคะ
ได้ครับ
อันนี้คือเลี้ยงตั้งแต่เด็กก็คุ้นเคยกับคุณเฟรมด้วย
ใช่ครับ
ไม่ไม่
คุ้นก็คุ้นหมดทุกคนใช่
เพราะว่าคุณแม่ก็คุ้นเนาะคุ้นแล้วเป็นยังไงคะคือเอาเขามาไว้ที่นี่แล้วโอเคเหรอ
ไว้โชว์ ก็อยู่นี่ก็ดีนะเพราะว่าอยู่บ้านผมไม่ค่อยได้ดูแลแบบไม่มีเวลาเล่นไงแต่อยู่นี่อย่างน้อยลูกค้าก็ได้มาเล่นกับเขาก็มีเพื่อนนะอยู่นี่
อื ม อ๋อค่ะก็อยู่กับคุณเดวิดด้วยซึ่งนี่อายุเท่าไหร่แล้วคะ
สามปี
สามปีแล้วก็ถ้าลูกค้ามานะคะก็สามารถมาเล่นแบบนี้ได้แต่ก่อนที่จะมาเล่นเนี่ยเราต้องมีการซื้อน้ำซื้ออาหารอะไรไหมคะก่อนมันจะมาใช้บริการ
สามสี่ปีแล้ว ไม่นะครับก็เข้ามาได้ฟรีเลย
เข้ามาได้ฟรีเลย
ใช่ใช่เขามาเล่นกับสัตว์ได้ฟรีปกติอะไรทั่วไปเลยครับ ครับ
ค่ะแล้วโซนข้างนอกที่บอกนะคะมีม้าแคระนะคะแล้วก็จะมีลาด้วยนะคะนี่คือม้าแคระจากที่ไหนคะ
ที่ไร่
ที่ไร่
ใช่ครับ
แบบนำเข้าหรือว่าอยู่ในประเทศไทยอยู่แล้ว
อยู่ในประเทศไทยอยู่แล้วครับแล้วก็
อ่า
จากที่ไร่ก็เอามาโชว์ตัวอยู่ที่กรุงเทพ
ค่ะพวกเซตอาหารนี้คือขอในร้านแล้วเขาจะเตรียมให้หรือว่า
ครับ ใช่ครับ
มีให้ใช่ไหมคะ แล้วทำไมถึง ต้องมีลาคะลาที่ไล่คือไว้ไหนคือเลี้ยงไว้เฉยๆไว้โชว์เฉยๆชอบเขาชอบของเขา
ก็ไว้โชว์ ชอบ
นอกจากนี้มีสัตว์อะไรที่มันแปลกกว่านี้ไหมคะ
มีอูฐ
มีอูฐซึ่งอยู่ข้างหลังเดี๋ยวเราจะไปดูกัน
ครับ
นี่ค่ะ อูฐที่เรียบทางด่วนนะคะเรียบเรียบเป็นเรียบเรียบทางด่วนค่ะมีชื่อไหมคะ
มีชื่อครับ
ชื่ออะไรบ้างเอ่ยคริสโตเฟอร์กับคริสติน่าค่ะแล้วอูฐนี่เอามาจากไหนอะคะ
ก็ซื้อในไทยนี่นะครับมีฟาร์มที่เขาเพาะ
อ๋อที่ไทยก็มีอูฐอยู่แล้วด้วยตัวละเท่าไหร่อะคะ
ใช่ครับ ตัวสามแสนครับ
เอาจริงถูกกว่าแมวอีก <laughs> ไปดูฟาร์มแมวมาตัวละสี่ห้าแสนแมว
ครับแต่ แลกมากับการที่เราต้องดูแลไง
อ๋อ
ใช่กินหญ้ากินอะไรต้องเปลี่ยนทรายพื้นที่เยอะ
ค่าใช้จ่ายใช่ไหม ค่ะ
จิกจุกจิกยิบย่อยเยอะ
เดือนละเป็นล้านนะคะในการดูแลอูฐใช่ไหมไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึง
ไม่ถึงครับไม่ถึงก็มีหัวอาหารที่ต้องกินวันละห้าถึงสิบโลแบบนี้
ค่ะ
มีหญ้าต่างๆพื้นที่อีก
นี่นี่เขาหงุดหงิดยังคะ
ใช่ครับ
อ๋อเล่นเล่นเหรอคะอันนั้นไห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 นเอา
ระวังโดนเงียบนะครับ
อันนี้มา เห็นแต่หนอกลุกเงยหน้าขึ้นมาอ้ากัดขา
มันรุนแรงมันรุนแรง
ไม่ได้แล้วค่ะไม่ได้แล้วค่ะไม่ได้แล้วค่ะ เขาบอกว่าคือเขาดีใจมากเขาก็เลยจะเงียบๆเล่นกระโดดโลดเต้นนะคะเป็นเรื่องปกติของเขาเขาเขาคิดว่าเขาตัวเล็กๆอะไรอย่างนี้
ครับ
ว้า ปากปากปาก คริสโตเฟอร์ are you okay? สองอันนี้ตัวอะไรคะ
โคเอติกครับ
เขาดูแบบ friendly จังเลยคะ
ใช่ปกติถ้าเสาร์อาทิตย์ก็จะสลับกันไปโชว์ด้านหน้ากับแรคคูน
ค่ะ อ่าเขาชอบคนเหรอคะ
ใช่ ใช่ครับเนี่ยเขาติดคนมาก
อ๋อเขาติดคน นิสัยเขาแบบเป็น feel แบบเหมือนสุนัขหรือว่าเหมือนหรืออะไรไหมคะ
เหมือนแรคคูนเลยครับมีห้านิ้วมีมีแรงเยอะเหมือนกัน
อ๋อแรงเยอะเหมือนกัน
ใช่
แต่เขาดูไม่ไม่กัดไม่งับ
ไม่ไม่ครับ
อันนี้ก็คือกวางนะคะ ที่อนาคต
ครับ
จะเอาไปต้อนรับลูกค้าตรงแถวลานจอดรถอ่ะ
ใช่
อันนี้เป็นแบบว่าเอามาจากที่เพาะเลี้ยงนะคะไม่ได้แบบว่าเอามาจากธรรมชาตินะคะ
ครับ ใช่
เขาก็จะเป็นแบบว่านิสัยของกวางก็จะเชื่องเชื่องหน่อยอ่ะตรงนั้นนะคะ
ครับ
ก็จะมีนกยูงกี่ตัวคะ
นกยูงสี่ห้าตัวครับ
มีอยู่สาม โอ้สวยสวยมากเลย
ครับ
นกยูงก็จะอยู่ไหมคะ หรือว่าเขาจะเลี้ยง
อยู่ครับก็จะปล่อยเดินกับกวางเนี่ย
ชิวๆเลย
ใช่
แล้วไม่กลัวใช่ไหมว่ารถจะชนหรืออะไร
ไม่ ไม่ครับก็มีสตาฟดูแลทีหนึ่ง
มีสตาฟดูแลไม่ต้องกลัวว่าสัตว์จะเป็นอะไรนะคะ
ด้านหลัง
มีอะไรที่แปลกกว่านี้อีกไหมคะ
ก็มีนกนกเลีย
ฮะ
นกเลียตรงนี้ครับ
นกเลีย นี่มาสวนสัตว์หรือคาเฟ่ <laughs> รู้สึกมาสวนสัตว์
เนี่ย
อ่า
จะคล้ายๆนกกระจอกเทศแต่ตัวเล็กกว่า
ค่ะ นี่ก็คือนก
นกเลีย
นกเลียนะคะ ก็คล้ายๆกับนกกระจอกเทศ
ใช่ตัวเต็มที่แล้วเนี่ยประมาณนี้ครับ
แต่ตัวจะเล็กกว่า
ครับ
ซึ่งเขาก็เหมือนนกกระจอกเทศไหมคะ หรือว่ายังไง
ใช่ครับเอ่อจะเชื่องกว่า
เชื่องกว่า
ก็จะปล่อยเดินเล่นด้านหลังเหมือนกัน
อ่า ก็คืออนาคตที่อยู่ตรงนี้ก็จะไปปล่อยเดินเล่น
ครับ
แล้วข้างหลังก็จะมีเลี้ยงนี่ไว้ด้วย
prairie dog กระต่าย
prairie dog
แล้วก็หนูฮิปโป
หนูฮิปโปนะคะ แล้วก็กระต่ายด้วย prairie dog นะ หลังจากที่เราไปชมนะคะสวนสัตว์ Mini Zoo นะคะจริงๆว่าไม่มินิแล้วแหละ ถือว่าค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียวนะ ซึ่งอนาคตมันก็จะใหญ่ไปยิ่งกว่านี้นะคะ ก็ติดตามชมดูแล้วกัน เรามาคุย กับทั้งสองตัวนี้บ้างดีกว่าค่ะ รถถังกับรถบัสนะคะว่าทำไมถึงเลือกเลี้ยงคอกี้ค่ะ
ก็ชอบ
ชอบ
ใช่น่ารักดีก็ใช่ดุกดิกดี
เพราะ น่ารักดี นุกนิกดีก้นใหญ่ดีค่ะ
<laughs> ใช่
แล้วเป็นยังไงบ้างพอเอาเขามาแล้ว นิสัยเขาเป็นยังไงบ้างคะสองตัวนี้
ก็ต่างกันตัวนี้จะนิ่งๆชอบมองบน
ชอบมองบน
ใช่ <laughs> ดูมองบน
ขี้งอนไหมคะ
ก็ขี้งอนแต่ตัวนี้จะ
ลักษณะ
เอ่อดีด
ดีด
<laughs> ดีดหน่อยใช่จะดื้อจะอยากไป
จะดื้อๆ จะเจอใครแล้วก็จะแบบ
ใช่ครับ
ให้ยังไงอย่างเงี้ยตัวนี้ก็จะแบบอ๋อไม่
อืม มองบน
อายุเขาเท่ากันไหมอายุเท่าไหร่นะ
<laughs> ตัวนี้แก่กว่าครับ
ตัวนี้แก่กว่าแต่นี้นิ่งกว่า
ใช่ ใช่นิ่งกว่าตอนนั้นเด็กกว่าแต่นิ่งกว่า
งงมาก แล้วมีวีรกรรมอะไรที่แบบว่าคุณเฟรมแบบ ประทับใจไหมคะในสองตัวนี้อืม
อืม ประทับใจเลย ก็เอ่อกัด กัดของ กัดของ
<gasps> ประทับใจ
<laughs> ประทับใจ
จำไปจนตายเลยกัดของ
ใช่ ใช่ครับกัดของกัดต่างๆใช่
อ่าทั้งสองตัวเลยหรือว่า
ตัวเดียวครับตัวนี้จะนอนอย่างเดียว
ตัว อ๋อตัวนี้จะนอนอย่างเดียวแล้วสองตัวนี้คือดูแลยังไงบ้างอะคะ
ตัวนี้ก็จะอยู่บ้านด้วย
อะไรนะ
อยู่ที่บ้านด้วยกัน
อยู่ที่บ้านพิเศษหน่อยตัวอื่นก็จะมีคนดูแลแยก
ใช่ ใช่ ใช่ครับตัวนี้
แล้วทำไมลำเอียง
ก็เราเลี้ยงเลี้ยงมาแบบตั้งแต่เด็กอยู่ในบ้านก็เลย อยากให้อยู่ที่บ้าน
อ๋ออยากให้อยู่ที่บ้าน อยากจะให้คุณเฟรมเชิญชวนคนทั้งบ้านหน่อยค่ะแบบว่ามาทานกาแฟขี้ชะมดที่เราแบบตั้งใจทำมาตั้งแต่เด็กจนปัจจุบันนี้นะคะแล้วก็มามาเที่ยวชมสัตว์กันเชิญชวนหน่อยค่ะ
ครับ ก็อยากให้ลองมาดู ถ้าเกิดว่าเอ่อใครมีลูกหรืออะไรอยากให้ลูกได้รับประสบการณ์พิเศษ
อืม
เล่นกับสัตว์แล้วพ่อแม่ก็อยากเชิญชวนให้มาทานกาแฟเนี่ยมาได้เลยรับรองว่าคุ้ม
คุ้ม
ใช่เสาร์อาทิตย์ถ้าอยู่แถวๆนี้ก็แวะมาได้มาทานกาแฟมาลูกมาเล่นครับ
ค่ะเวลาเปิดตั้งแต่กี่โมงคะ
แปดโมงจนถึงหกโมงเย็น
แปดโมงจนถึงหกโมงเย็นทุกวัน
ครับอยู่เส้นเลียบด่วนรามอินทรา
เรียบด่วนรามอินทรานะคะมี
ใช่ครับเส้นเดียวกับ ซี ดี ซี
เส้นเดียวกับ ซี ดี ซี มาได้เลยมาง่ายมากๆเลยนะคะขอบคุณคุณเฟรมมากนะคะเราก็มีผลิตภัณฑ์จากเจอไฮมามอบให้ด้วยนะคะนี่เลยนะคะมีอุ้ยอยากกินอยากกินมีทั้งแฮมเบอร์เกอร์นะคะแฮมเบอร์เกอร์นะคะก็เป็น
ครับ ครับ
snack ของน้องหมานะคะแล้วก็ Meat as Meal Holistic นะคะเป็นอาหารสุนัขเม็ดนุ่มอร่อยเคี้ยวง่ายนะคะมีธาตุ limonite ผสมอยู่ด้วยนะคะทำให้น้อง อึไม่มีกลิ่น
อืม
ลองให้เขาทานดูนะคะเนี่ย
ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ วันนี้ก็หมดเวลาของ Pet Lover by jerhigh แล้วนะคะ หวังว่าทุกคนจะชอบนะคะ ในเรื่องของกาแฟนะคะ หรือว่าพาไปชมนะคะ สัตว์ exotic มากมายเลยค่ะ แล้วก็ฝากติดตามนะคะ Pet Lover by jerhigh นะคะ ทุกช่องทางเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Instagram นะคะ Facebook หรือว่าทาง YouTube นะคะ ฝากกด subscribe ด้วยนะคะ แล้วก็ฝากดูคลิปน่ารักน่ารักนะคะใน TikTok ด้วยนะคะ Pet Lover by jerhigh ค่ะ วันนี้จันจิลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย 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 จังหวะดีรู้กล้อง นี่ นี่